ดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ออกมาให้สัมภาษณ์ บอกว่า กติกาในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบัน เกิดจากผลพวงมรดกบาป ของการรัฐประหารคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เป็นหัวหน้ากบฏเป็นหัวหน้ารัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญปี 2550 แล้วให้คุณมีชัยฤชุพันธ์ มาเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็คิดสรรจินตนาการ หาวิธีการ สรรหาสมาชิกวุฒิสภา โดยใช้ทฤษฎีไม่ไว้วางใจพี่น้องประชาชน ท่านดร.ทักษิณบอกว่าไม่ไว้วางใจพี่น้องประชาชน คือไม่อยากให้ประชาชนตัดสินใจในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเลยคิดแทนพี่น้องประชาชน ให้ผู้สมัครเสียเงิน 2,500 เลือกกันไปไขว้กันมาเลือกระดับอำเภอจังหวัดและมาถึงระดับประเทศนี่มีการบล็อกโหวต รูปร่างหน้าตาของสมาชิกวุฒิสภา200 คนจึงปรากฏต่อสื่อต่อพี่น้องประชาชนเพราะนี่คือกฎกติกาซึ่งคสช.ได้คิดได้ค้นไว้ไม่ไว้ใจพี่น้องประชาชนครับ สาเหตุมันเกิดจากการรัฐประหาร พี่น้องประชาชนที่ศรัทธาระบอบประชาธิปไตยต้องพึงสำนึกอยู่เสมอว่าขณะนี้เรายังมีวิญญาณของเผด็จการวิญญาณของคสช.สิงอยู่ในสภาวุฒิสภาได้สมาชิกวุฒิสภาที่เป็นหน้าเป็นตาของพี่น้องประชาชนหรือไม่ ผมจึงขอสนับสนุนความคิดเห็นที่บอกว่าทฤษฎีไม่ไว้วางใจพี่น้องประชาชนไม่ถูกต้องครับ ประชาธิปไตยโดยประชาชนเพื่อประชาชนและของประชาชน พี่น้องประชาชนต้องเป็นใหญ่เป็นผู้เริ่มต้น นี่คือความหมายสูงค่าประชาธิปไตยครับ ผมจึงมาพูดวันนี้เพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชนเรายังไม่สิ้นหวังนะครับยังมีโอกาสกลับไปสู่ทฤษฎีไว้ใจพี่น้องประชาชน ทุกอย่างที่เกิดจากระบอบประชาธิปไตยต้องมาจากพี่น้องประชาชนครับสิ่งใดที่คนอื่นคิดแทนจากส่วนกลางคิดแทนพี่น้องประชาชน และ ด้อยค่าพี่น้องประชาชนซึ่งมีสาขาอาชีพอื่นๆจะไม่เป็นผลดีต้องให้ประชาชนเป็นคนตัดสินเริ่มต้นประชาชนเป็นคนเริ่มต้นถึงจะถูกต้องครับจะได้สมาชิกวุฒิสภาที่เกิดจาก พี่น้องได้สรรหาว่าคนคนนี้เหมาะสมจะเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมควรจะเป็นสสสมควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีของเขาโดยวิธีการไว้ใจพี่น้องประชาชนไม่ใช่ไปคิดแทนพี่น้องประชาชนแบบปัจจุบัน ที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ครับ